สวัสดีครับคุณเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ครับผมโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันเห็นคู่ชกของแสงอาทิตย์เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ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  ครับผม โอ้ อย่างที่บอกเมื่อวานผมเจอเขาเนื้อตัวดี เนื้อตัวดี คือแสดงว่า ยังไงดีอ่ะ ก็คือซ้อมมาดีอ่ะ ก็คือมาเอานะครับ ดูเนื้อตัวแล้วก็แหมแอบเสียวแทนแสงอาทิตย์เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
เรื่องน้ำหนักเป็นไงบ้างครับคาเทโดมาขาดจุด6
ใช่ จุด
แสงอาทิตย์มาพอดี
ใช่จุด6ปอนด์ก็โอ้ยแสงอาทิตย์นี่คือ เป๊ะมากเป๊ะมากอย่างที่รู้ว่าทางเราเนี่ยใช้ตาชั่งดิจิตอลนะ คือบอกก่อนว่าผมนี่ใช้ตาชั่งแบบเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่า อยากให้นักมวยได้แบบ ลดน้ำหนักจริงๆอ่ะแล้วก็แสงอาทิตย์มาพอดีเป๊ะ นะครับ ส่วนคู่ชกมาต่ำกว่านิดหน่อยแต่ผมก็ไม่ต่ำกว่าเยอะนะ ต่ำกว่า ไม่ถึงครึ่งปอนด์อ่ะ นะครับ ก็ถือว่านักมวยสองคนฟิตซ้อมมาดีมากครับ
ครับคาดหวังยังไงบ้างครับสำหรับการชกในวันพรุ่งนี้
ถ้าถามความคาดหวังผมเนี่ยอยากให้แสงอาทิตย์ชนะสวยๆเลยนะเพราะผมรู้สึกว่า อย่างที่รู้ว่าแสงอาทิตย์เคยอยู่ในอันดับ 15 มาก่อน แล้วก็ พอ WBA นะครับมีการจัดอันดับใหม่ อันดับแชมป์โลกใหม่อะไรเงี้ยแสงอาทิตย์ก็เลยหลุดออกมา ผมคิดว่าถ้าพรุ่งนี้แสงอาทิตย์โชว์ฟอร์มได้สวยๆนะ อันนี้ไม่ได้กดดันนักมวยนะ แต่ว่าถ้าชนะสวยๆแล้วก็อาจจะน็อกได้อะไรเงี้ย ก็จะง่ายขึ้นที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในอันดับเหมือนเดิม นะครับเพราะนั้นพรุ่งนี้คาดหวังว่าอยากให้แสงอาทิตย์ ชนะให้ได้เด็ดขาดเลย นะครับ แล้วก็อย่างที่รู้แหละว่าถ้าชนะได้เด็ดขาด ชนะมวยอย่างซอนนี่ได้เด็ดขาด การชกคราวหน้าก็จะหานักมวยที่ดีกว่าซอนนี่ มาให้แสงอาทิตย์ชกต่อไป
ครับสุดท้ายครับคุณเนี้ยฝากถึงแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับวันพรุ่งนี้ที่ไหนยังไงครับผม
ครับพรุ่งนี้ครับ TL ส่งท้ายปี นะครับ วันที่ 18 ธันวาก็คือพรุ่งนี้ นะครับ เหมือนเดิมไทยรัฐทีวีบ่าย 2:30 นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า เราย้ายเวลามา 14:30 น.ช่องไทยรัฐทีวีครับ แล้วก็ออนไลน์อย่าลืม ออนไลน์พรุ่งนี้ผมจะไปนั่งพากย์ด้วยนะครับ ในเพจ The Fighter Thailand ทาง Facebook แล้วก็ YouTube TL Boxing Promotion นะครับ ใคร อยู่บ้านดูทีวี สามารถเปิดออนไลน์คอมเมนต์ได้ ผม กับบางยาจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ มาตอบโต้กันสนุกดีนะครับ ฝากติดตามครับพรุ่งนี้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ